สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ช่อง Gotji Chanel ครับผม วันนี้จะมาทำขนมจีนน้ำยาป่านะครับ แต่เป็นปลาซาบะครับ อยู่ญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับผม นี่เนื้อปลาแล้วก็ต้มเสร็จแล้วครับแคะเอาก้างออกหมดแล้วนะครับผม ก็จะมีเครื่องเคียงครับ มี เอาหอมแขกครับ แทนไอ้หอมแดงครับผมหอมแดงก็มีครับ ก็จะมีใบมะกรูด กระชาย พริก แห้งพริกสดนะครับผมแล้วก็จะมีลูกชิ้นปลา อันนี้ใบแมงลักครับ ใช่ไหม ภาษาไทย ภาษากลาง ภาษาอีสานเขาป่ะผักอีตูครับ อืม มีกระลำครับ เครื่องเคียงครับทัวทัวอยู่ญี่ปุ่นกันนะครับ ทัวบ่ค่อยงามยังบ้านเขาดอก อ่าสะระแหน่ครับผม สะระแหน่ แล้วก็เป็นเส้นอ่า โซเมงครับ โซเมง ภาษาญี่ปุ่นนะ แต่บ้านเขาก็มันคล้ายๆกับข้าวปุ้นครับบ้านเขาแหละครับผมเอา วิธีทำกันเลยครับผม ก่อนอื่นเขาก็ตำเครื่องเคียงก่อน บ่ยากครับบ่ยากเครื่องเคียงเขากันนี่ ใส่ลงไปพริกแห้งที่เขาแช่ไว้ ตำเป็นเครื่องเครื่องผัดครับ เครื่องผัดมัน เครื่องผัดขนมน้ำยานะครับผม ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับผม ใช้กันลงไปเลยครับ ลงไปเลยครับ ลงไปเลย ลงไปเลยครับ กาพอประมาณนะครับเด้อ นี่สิแหละแต่ก็ฉีกใบมะกรูดลงไปยังหน่อย ฉีกลงไปครับ เพื่อความหอมเวลาผัดใส่กับเนื้อปลานะครับผม ลงไปเลย แล้วเขาก็ตามครับผม หลังจากเขาตำเครื่องเคียงเข้ากันเนี่ยสักหน่อยนะครับเออผมครับผม ใส่เนื้อปลาลงไปครับ ใส่เนื้อปลาลงไปครับผม สไตล์ก็จีครับอยู่ญี่ปุ่นครับ แบบประยุกต์ครับ แบบประยุกต์ครับ นี่ครับใส่เนื้อปลาลงไปเอากะ หอมครับลงไปเลย บ่ต้องแบบคัดมาแบบ บ่ต้องมุนนะครับบ่ต้องแบบละเอียดครับผม ย่องไปเลยครับ ตำไปตำมาลืมกระว่าจะความเครื่องปั่นเอาแล้วแล้วครับผม เสร็จแล้วครับเครื่องทดแรงของเขาครับผม หลังจากนั้นก็ เอาลงหม้อไปพัดเลยครับผม ลงไปเลย อืมเดี๋ยวทำไฟจะหน่อยครับ อันนี้เสกา ปลาแดกครับ ปลาแดกสามซ้อน น้ำปลาซ้อนหนึ่งครับผม ปลาแดกยังไงครับได้เบิร์ครับ อันนี้บอโฆษณาแล้วครับ ต้องเข่าเท่านั้นเปอร์เซ็นต์ ใส่ลงไปเลยครับสามทัพพีครับ ครับผมอันนี้สูตรคิดค้นเอาแล้วครับ น้ำปลาลงไปเลยครับ น้ำปลาอันเดียวครับทัพพีหนึ่ง แล้วก็ผงชูรสทัพพีหนึ่งด้วยกันครับ ผงชูรสหน่อยหนึงก็ได้ครับเอาแบบ ผงชูรสผงชูรสผงชูรสยกยกยก พอครับ แล้วยังทั้งกับถั่วครับ ผัดลงไปครับผัดลงไป แต่มัน เฮ็ดวิธีนี้คือแบบ ให้เนื้อปลา <coughs> มันหอมนะครับ แบบบ่จับกับเป็นก้อนนะครับผมคั่นห่อออกมาผัดก่อนนะครับ นี่ครับ ไปแห้งเลยเลยครับผม ที่จริงต้องไปผัดใส่กระทะนะครับแต่ว่าผมขี้คร้านเปลี่ยนหม้อครับเลยผัดใส่เทือเดียวเลย ผัดใส่หม้อเลย แล้วมาให้เนื้อปลามันเกรียมเล็กน้อยนะครับผม น้ำปลาร้าเข้ากันแล้วกันได้การครับ ครับเริ่มตีกินตีกันมาแล้วครับผม นะครับ สูตรเร่งรัดครับผมหลังจากนั้นเขาก็ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปหมดเลย เดี๋ยวใส่น้ำกัน เพิ่มอีก ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ โอ้ ใส่น้ำประมาณสักสองลิตรครับผมสองสามลิตรครับ หลังจากใส่น้ำลงไปแล้วก็ถ่ายอีกสัก ยี่สิบนาทีครับผมเดี๋ยวจะไปเตรียมเครื่องปรุงเครื่องเครื่องเคียงครับผม หลังจาก นะครับทาหม้อเดือดได้การนะครับผม หม้อกำลังเดือดเลยครับ คนเบิง ครับผม สีมือเยอะหน่อยกันเลยครับผม ต้องปล่อยมันเย็นนะครับผมครับมันร้อนนี่เขาจะบรรลุรสชาติครับ อืมพอดีครับผม อันนั้นเขากะลูกชิ้นครับลงไปเลย มันมีลูกชิ้นปลากลมๆคือบ้านเขาเนาะ กินแบบอยู่ญี่ปุ่นนี่แหละครับสไตล์การอยู่ญี่ปุ่นนี่ก็ ไปลงไป พอดีที่เราเขากะลงไปได้ครับนี่หอมเขาก็ทิมยุบลงไปได้ ใบมะกรูดกับเขาก็ฉีกจังหน่อยครับผม ฉีกจังหน่อยหนึ่ง ฉีกลงไปสิครับฉีกลงไป ฉีกลงไป หอมแล้วครับผม ไอ้นะครับ ปิดหม้อไปเลยครับ ปิดเตาแก๊สเลยครับ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเราเขาก็ไปเตรียมขนมจีนครับขนมเส้นครับผม ครับผมสำหรับที่เขาทาขนมเส้นเสร็จแล้วนะครับเขาก็มาเสิร์ฟใส่จานเลยครับผม น้ำยาปลาเขาก็ได้การแล้วครับ ห่อนๆเลยครับผม อันนี้ขนมเส้นครับผมเสร็จแล้วเนี่ยครับ เสร็จแล้วเนี่ย ใบแมงลักครับแล้วก็ถั่วนะครับผม แล้วก็ เสิร์ฟกันเลยครับห่อนๆครับผม คุ้นๆเลยครับคุ้นๆเลยครับ เสร็จแล้วครับโรยถั่วครับผม ครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ครับผมผู้ใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับช่อง Gotji Chanel ครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ